วันนี้เรามาอยากสติใช่ไหมใช่วันนี้เรามาอยากสติใช่ไหมใช่ถ้าเขาเข้ามาให้ทุกคนใจเย็นอย่าใจร้อนฟังเสียงกันและเชื่อผมตั้งเดียวเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันหนึ่งสิ่งที่ 3. สำคัญที่สุดของการชมนุมวันนี้คือความปลอดภัยของทุกคน Não, não, não.